คลิปเดือดสนั่นบิ๊กเนมบุกกดดันปปช.เร่งไต่สวน 12 ข้าราชการเอื้อทักษิณลั่นแผ่นดินจะได้สูงขึ้นค่ะ กลุ่มบิ๊กเนมค่ะรวมตัวกันเพื่อแสดงออกกดดันและก็เรียกร้องให้สำนักงานคณะป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.ค่ะเร่งไต่สวนปมคดีนายทักษิณชินวัตรเข้ารับการรักษาตัวที่ชั้น14 โรงพยาบาลตำรวจค่ะ คุณจตุพรค่ะได้กล่าวว่าผมเรียนกับท่านเลขาปปช.นะบอกว่าเรามาเนี่ยเมื่อวันจันทร์เนี่ยแผ่นดินนี้สูงขึ้นไปเยอะค่ะการทำหน้าที่ของปปช.ผมต้องการจะสื่อความเพื่อที่จะบอกไปยังปปช.ว่าบ้านเมืองมันทุจริตกันขนาดนี้แม้แต่ AIS ค่ะศาลพิพากษาสั่งให้ชดใช้ 66,000 ล้านตามคำร้องของปปช.นะจำเลยในคดีนี้ยังไม่ติดคุกผมยังไปเจอเลยนะไม่มีปัญญาแม้แต่ไปเอาบาทเดียวตามคำพิพากษานะเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาทวงด้วยความหวังนะให้กำลังใจปปช.ในการทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาค่ะจากกรณีที่วันนี้ค่ะวันที่ 18 ธันวาคมค่ะผู้สื่อข่าวได้รายงานว่ากลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองรวมตัวกันเพื่อแสดงออกกดดันและเรียกร้องให้สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.เร่งไต่สวนปมคดีนายทักษิณชินวัตรเข้ารับการรักษาตัวที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจค่ะสำหรับกลุ่มที่มาวันนี้ค่ะมีบิ๊กเนมที่เคยชุมนุมจากกลุ่มการเมืองต่างๆค่ะเช่นนายแก้วสรรอดิโพนายเจิมศักดิ์ปิ่นทองนายคมสันโพคงนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมนายแพทย์ตุลสิทธิสมวงศ์นายประพันธ์คูณมีนายชาญชัยอิสระเสนารักษ์ค่ะนายจตุพรพรหมพันธ์และนายนิติธรล้ำเหลือหรือว่าทนายนกเขานั่นเองนะคะโดยยื่นหนังสือเพื่อเรียกร้องหลังปปช.ค่ะรับพิจารณาข้อกล่าวหานายสาการเพชรนรินทร์อธิบดีกรมราชทัณฑ์และพลตำรวจโททวีสินเวชวิธานะนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องค่ะกรณีส่งตัวผู้ต้องขังก็คือนายทักษิณชินวัตรจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจโดยมิชอบค่ะเพื่อให้เร่งรัดพิจารณาเรื่องนี้และดำเนินคดีนี้ขึ้นสู่ศาลโดยเร็วนะคะพร้อมยื่นข้อเสนอเพื่อประกอบการพิจารณา 4 ข้อค่ะก็คือคดีส่งตัวไปรักษานอกเรือนจำนะคะพบว่ามีพยานเป็นบุคคลชัดเจนได้เข้าไปเยี่ยมและพบว่าไม่มีอาการเจ็บป่วยอีกทั้งยังไม่มีเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ควบคุมหรือประจำอยู่หน้าห้องพิเศษดังกล่าวค่ะรวมทั้งยังไม่ปรากฏหลักฐานการตรวจหรือหลักฐานความเห็นของแพทย์ที่อนุญาตให้ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจนะซึ่งขัดต่อขั้นตอนของกฎกระทรวงทั้งสิ้นค่ะจึงเป็นหลักฐานที่เพียงพอว่าพฤติการดังกล่าวเข้าข่ายทุจริตช่วยเหลือกันโดยมิชอบส่งผลต่อความน่าเชื่อถือของกระบวนการยุติธรรมอย่างร้ายแรงปปช.จึงต้องเร่งไต่สวนค่ะนอกจากนี้ค่ะคดีให้อยู่บ้านพักโทษนะคะโดยอ้างอิงว่ามติการให้พักโทษของนักโทษมีสภาพร่างกายที่ไม่อาจช่วยเหลือตัวเองได้แต่ปรากฏว่าหลังจากการพักโทษนักโทษนะกลับแข็งแรงขึ้นมานะเดินทางไปทั่วประเทศขึ้นปราศัยร่วมงานเลี้ยงใช้ชีวิตปกติได้ทุกอย่างจึงไม่อาจเชื่อได้ว่าการพักโทษมาจากการประเมินสภาพร่างกายโดยสุจริตและถูกต้องค่ะรวมถึงการบังคับใช้กฎหมายโดยกฎหมายไทยพยายามปราบปรามคดีทุจริตคอร์รัปชันเป็นพิเศษนะคะเดี๋ยวเราไปฟังคลิปอาจารย์แก้วสรรกันหน่อยค่ะ
จตุพร ถ้าปปชทำข้อนี้เนี่ยนะครับผมยอมกราบเลยผมจะเชื่อสุจริตเลย คดีวันนี้เนี่ยเป็นเรื่อง6 เดือนแรก ที่ไปอยู่โรงพยาบาลโดยอ้างว่าเจ็บป่วย นะครับ ก็เห็นว่ามีมูลว่าเป็นการช่วยเหลือที่ไม่ถูกต้อง โอเคไต่สวนกันต่อไป แต่คดีที่สองนะครับตรงนี้ปปชยังไม่จับ คือการพักโทษ อีก6 เดือนหลังจากนั้น อำนาจตรงนี้เนี่ยยืนอยู่บนข้อเท็จจริงว่า นักโทษเนี่ย ไม่อยู่ในสภาพช่วยเหลือตัวเองได้ เข้าห้องน้ำก็ต้องให้คนช่วยจะอึจะฉี่ก็ต้องให้คนช่วย ลุกจากที่นอนก็ลุกไม่ได้ต้องให้คนพยุงขึ้นกระไดก็ไม่ไหวกินข้าวก็ต้องป้อน เดินก็ขย่องขย่งเหมือนกับง่อยเปี้ยเสียขาเอาไว้ในคุกทำไมปล่อยเขาไปพักอยู่กับบ้าน แต่สายตาพี่น้องเขาไม่เห็นจากทีวี คล่องแคล่วปราศัยทั่วประเทศไปหมด กินเลี้ยง เพราะฉะนั้นก็เหมือนที่คุณเสรีเห็นว่าอยู่ในโรงพยาบาลแล้วไม่ป่วย มันก็ค่อย กราบเรียนท่านเลขาช่วยนำเรียนท่านคณะกรรมการด้วยนะครับ นี่เป็นการกระทำอีกกระทงหนึ่ง ว่าการประเมินสภาพที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เนี่ยเป็นไปโดยถูกต้องไหม นะครับถ้าจะกรุณาให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเบื้องต้น เหมือนที่กระทำไปแล้ว ก็ลงมือเลยนะครับหรือจะไต่สวนเลยก็ยิ่งดี นะครับนั้นด้วยความเคารพท่านเลขามีอะไรกล่าวกับพี่น้องไหมครับ
นอกจากนี้ค่ะคุณจตุพรได้กล่าวบอกว่าผมเรียนกับท่านเลขาปปชว่าเรามาเนี่ยนะคะเมื่อวันจันทร์แผ่นดินนี้สูงขึ้นไปเยอะนะการทำหน้าที่ของปปชผมต้องการจะสื่อความเพื่อที่จะบอกไปยังปปชว่าบ้านเมืองมันทุจริตขนาดนี้แม้แต่ AIS เนี่ยศาลพิพากษาสั่งให้ชดใช้ 66,000 ล้านนะตามคำร้องของปปชจำเลยในคดีนี้ยังไม่ติดคุกนะผมยังไปเจอเลยนะไม่มีปัญญาแม้แต่ไปเอาบาทเดียวตามคำพิพากษาเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เรามาด้วยความหวังนะให้กำลังใจปปชในการทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมานะคะและเขาบอกว่าอย่างที่อาจารย์แก้วสรรบอกนะในจำนวน 12 คนนี้ใครไม่ผิดก็คือไม่ผิดใครผิดก็ว่าตามผิดวันนี้ไม่ได้ต้องการมาทำให้ดำเป็นขาวขาวเป็นดำนะแต่ต้องการมาให้ถูกเป็นถูกผิดเป็นผิดดีเป็นดีชั่วเป็นชั่วค่ะ
ผมเรียนกับท่านเลขาปปชว่า เรามาเนี่ยพี่น้องประชาชนเมื่อวานนะครับเมื่อวันจันทร์นี้ แผ่นดินนี้สูงขึ้นไปเยอะนะผมจะบอกให้การทำหน้าที่ของปปช ทีนี้ นี่ปปชผมบอกทำหน้าที่นี้ผมจะฟ้อง157เหมือนกันนะปปช คือผมคุยกับเลขาอยู่ และต้องการจะสื่อความเพื่อจะบอกไปยังปปชทุกอย่าง คือแค่คนฟังแค่นี้ไม่ได้ แล้วจะคอยเตือนผมเห็นนักการเมืองเยอะแล้ว นะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับยืนสัก5 นาทีจะตายยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมก็บอกว่าอย่างนี้ คือบ้านเมืองมันทุจริตถึงขนาดนี้แม้กระทั่งคำร้องของปปช AIS อย่างเงี้ย ศาลพิพากษาสั่งให้ชดใช้ 66,000 ล้าน ตามคำฟ้องของปปช จำเลยในคดีนี้ยังไปติดคุกผมยังเจอเลย ไม่มีปัญญาไปเอาแม้กระทั่งบาทเดียวตามคำพิพากษา เพราะฉะนั้นผมก็จึงบอกว่าณวันนี้เรามาด้วยความหวัง ให้กำลังใจปปชในการทำหน้าที่ อย่างตรงไปตรงมานะครับไม่ได้มามีเรื่องว่าอย่างที่ท่านอาจารย์แก้วสรรบอก ในจำนวน12คนนี้ ใครไม่ผิดก็คือไม่ผิด นะครับใครผิดก็ว่าตามผิด วันนี้ไม่ได้ต้องการมาทำให้ดำเป็นขาวขาวเป็นดำ แต่ต้องการมาให้ถูกเป็นถูกผิดเป็นผิดดีเป็นดีชั่วเป็นชั่ว มิฉะนั้นเราจะมีความหวังตรงนี้ได้ยังไง นะครับเพราะฉะนั้นผมฝากไปยังท่านเลขา ความเป็นจริงเนี่ยนะครับ คนที่เนี่ยนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรไม่กล้ามาอะไรกับปปช แต่ผมไม่สนใจ ผมมาวันนี้เพื่อวาดหวังว่า ขอให้ปปชได้ทำหน้าที่ และการไต่สวนวันนี้ขอตรงๆว่ายังไม่ไว้ใจจนกระทั่งได้พิสูจน์จนสิ้นสงสัยแล้วว่าได้ทำหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตตามปณิธานของรัชกาลที่ 5 วันนั้นนะครับผมจะมาขอบคุณพร้อมกับคณะอีกครั้งหนึ่งขอบคุณมากครับ
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ